สวัสดีครับ มาดูฟุตบอลที่ชอบวันละหนึ่งตัวกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ไปกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ คู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของไบรตันครับ เตะในเวลา 3 ทุ่ม ไปพูดคุยความพร้อมของทั้ง 2 ทีมกันครับ เริ่มที่ฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้กันก่อน ล่าสุดมีข่าวดีนะจอห์นสโตน กลับมาซ้อมกับทีมได้แล้วครับ ก็พร้อมมีชื่อในเกมนี้เป๊ปยืนยันเอง แต่ไม่รู้ว่าจะได้ลงเป็นตัวจริงหรือเปล่านะ ส่วนคนที่ไม่พร้อม 2 คนก็เหมือนเดิมครับคลายวอลเกอร์กับคาวินฟิลิปส่วนที่เหลือเนี่ยอยู่กันครบอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาครับแถมได้พักในเกมกลางสัปดาห์มาด้วย มีเกมที่ต้องเลื่อนครับอาร์เซนอลติดยูโรปาลีกผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับผู้รักษาประตูเป็นเอเดซอนกองหลังมีเจากันเซโลอาคันจีลูเบนดิอาสแล้วก็เซอร์คิโอโกเมสครับกองกลางเนี่ยน่าจะวางโรดี้เดอบรอยแล้วก็เบนาโดสามแนวรุกครับแจ็คกิลิตฟิลโฟเดนแล้วก็เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์เนี่ยแม้ว่าเกมล่าสุดจะไม่ยิงแต่ก็ยังนำเป็นดาวซัลโวอยู่ห่างๆเลย แล้วก็ทำไปแล้ว 20 ประตูทุกรายการด้วยวันนี้มีลุ้นบวกเพิ่มครับโอกาสบวกเพิ่มเนี่ยสูงด้วย ส่วนทีมเยือนครับกุนซือใหม่อย่างเดชบี้ฟอร์มยังไม่ค่อยดีนะ ไม่ชนะใครมาแล้ว 4 เกมติดต่อกันครับ เกมนี้จะไม่มียาคูฟโมเดอร์ที่เจ็บยาวไป มิโตมะอันนี้ก็เจ็บข้อเท้าครับที่เหลือเนี่ยพร้อมลงสนามทั้งหมดครับเรื่องนี้เขาจะลงสนามผู้รักษาประตูก็เป็นโรเบิร์ตซานเชสกองหลังก็มีโยเอลเฟลมันอดัมเว็บสเตอร์ลูอิสดังน่าจะยืนหลัง 3 นะครับซอลลี่แม็กซอลิสแล้วก็มีซอลลี่มาร์ทแบ็กอลิสเตอร์ไกเซโดเอสซูปิยานปาสกาลกอสทอสซาเวลเบกพวกนี้น่าจะเป็นชุดนี้แหละครับที่ลงสนาม วันนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องชนะ 2 ลูกขึ้นไปครับ ผมมองว่ามีโอกาสถึงนะ อัดอั้นกับเกมลิเวอร์พูลมาครับ วันนี้ถล่มแน่นอนครับ วันนี้ชอบแล้วก็เชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้ใครอยากร่วมสนุกกีฬาฝาก ALPHA88 ไว้ด้วยนะครับ LINE แอดอยู่ใต้คลิปนี้ทักไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ